วันหนึ่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ครับ ที่ตึกแห่งหนึ่งในกรุงฮาวาน่า ประเทศคิวบา เจ้าหน้าที่ ซี ไอ เอ สามคนครับ ถูกส่งเข้ามาทำภารกิจติดตั้งเครื่องสอดแนม ในตึกแห่งหนึ่งครับ ที่กำลังจะกลายเป็นที่ทำการของสถานทูตจีนในอนาคต นี่ควรจะเป็นภารกิจง่ายๆครับ แฝงตัวเข้ามาติดตั้งเครื่องสอดแนม แล้วก็รีบบินกลับบ้านไปเลื่อนตำแหน่ง แต่ว่ารู้ตัวอีกทีครับ เจ้าหน้าที่ ซี ไอ เอ สามคนนี้กำลังถูกลากตัวไปปรับทัศนคติในห้องสอบสวนของหน่วยข่าวกรองคิวบา ต่อด้วยโดนจับขึ้นศาลทหาร แล้วก็ถูกส่งไปนอนคุกที่แย่ที่สุดในประเทศ ที่ล้อมรอบไปด้วยระเบิด ที เอ็น ที ห้า ตัน ที่พร้อมจะบึ้มได้ทุกเมื่อ วันนี้ครับ เราจะมาคุยกันเรื่องภารกิจพาสามเจ้าหน้าที่ ซี ไอ เอ กลับบ้านครับ ก่อนอื่นเราต้องย้อนไปต้นเรื่องกันก่อนครับ ว่าไอ้สามคนนี้เขาเข้าไปทำบ้าอะไรในคิวบา ย้อนเวลากลับไปหนึ่งปีก่อนหน้านี้ครับ ตอนนั้นคิวบาอยู่ภายใต้การปกครองของผู้นำเผด็จการที่เป็นหุ่นเชิดของอเมริกา พวกนักธุรกิจพวกนายทุนแห่งโลกทุนนิยม เขาก็แห่กันเข้าไปหาผลประโยชน์ในคิวบา ธุรกิจน้ำตาลที่เป็น backbone ของประเทศ ธุรกิจน้ำมัน แร่ธาตุ ยาสูบ ทุกอย่างอยู่ภายใต้การควบคุมและการกำหนดราคา โดยพวกนายทุนอเมริกา พวกธุรกิจโรงแรม คาสิโน การท่องเที่ยว และก็ธุรกิจสีเทาต่างๆ ก็ตกเป็นของพวกทุนอเมริกาสีเทา พวก mobster พวกมาเฟีย พวกแก๊งอาชญากรและผู้มีอิทธิพลทั้งหลาย ทุกอย่างในประเทศตกเป็นของคนอเมริกันที่เอามาใช้ขูดรีดประชาชนชาวคิวบา แต่แล้วอยู่มาวันหนึ่งครับ ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป เกิดการปฏิวัติครับ ผู้นำหุ่นเชิดของอเมริกาโดนโค่น ผู้นำคนใหม่ที่ชื่อว่าฟิเดลแคสโตรกับคณะปฏิวัติของเขาขึ้นมามีอำนาจ พวกกลุ่มต่อต้านพวกนักการเมืองพวกโปรอเมริกาทั้งหลายโดนกำจัดทิ้งหมด พวกนายทุนอเมริกา พวกมาเฟีย พวกแก๊งอาชญากรทั้งหลายโดนจับขังคุกหมด ธุรกิจทุกอย่างครับที่ก่อนหน้านี้เป็นของคนอเมริกาถูกยึดคืนกลับมาเป็นของคนคิวบาเพื่อคนคิวบาอีกครั้ง ตอนนี้อเมริกาหน้าสั่นแล้วครับ คิวบากับฟลอริดามันอยู่ห่างกันแค่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตร แล้วไอ้ผู้นำคนใหม่คนนี้ที่ชื่อว่าฟิเดลแคสโตรเนี่ย เขาจะอยู่ข้างไหนของเกมกีฬาสีที่ชื่อว่าสงครามเย็นล่ะ แน่นอนครับว่าแคสโตรก็ต้องอยู่ข้างเดียวกับโซเวียตครับ เขาไม่มีทางไปจับมือกับอเมริกาที่เป็นต้นเหตุให้เขาต้องก่อการปฏิวัติหรอก นี่หมายความว่าอิทธิพลของพวกคอมมิวนิสต์ได้มาถึงซีกโลกตะวันตกละ มันมาจ่อคออเมริกาถึงหน้าบ้านเลยแหละ อเมริกาก็ต้องรีบถอนตัวออกจากคิวบาครับ สถานทูตเริ่มทำลายเอกสาร แล้วก็เริ่มส่งคนของตัวเองเนี่ยกลับประเทศ สำหรับ ซี ไอ เอ ครับ นี่ถือเป็นข่าวร้ายครับ การที่ ซี ไอ เอ จะส่งสายลับเข้ามา operate ในประเทศอื่นเนี่ย เขาจำเป็นต้องมีสถานทูตคอยเป็น safe zone ครับ ตอนนี้ safe zone ที่ว่านี่กำลังจะหายไปจากคิวบาแล้วไหนจะหน่วยข่าวกรองอันใหม่ของคิวบาครับ ที่ชื่อว่า จี ทู หรือ Dirección de Inteligencia อ่านถูกป่าวะ นั่นแหละแคสโตรตั้งหน่วยข่าวกรองอันนี้ขึ้นมาเพื่อไล่กวาดล้างสายลับต่างชาติในประเทศโดยเฉพาะ ทีนี้ครับพอคิวบาย้ายไปอยู่ฝั่งเดียวกับพวกคอมมิวนิสต์พวกโซเวียตพวกจีนก็แห่กันเข้ามาปาร์ตี้ในคิวบากันอย่างสนุกสนานครับสำหรับ ซี ไอ เอ ครับเรื่องชาวบ้านคืองานของเรานี่ถือเป็นโอกาสหาข่าวกรองชั้นดีเขาจะส่งคนของตัวเองเข้ามาติดตั้งเครื่องสอดแนมตามสถานที่สำคัญต่างๆทั่วคิวบาครับหนึ่งในนั้นคือตึกแห่งหนึ่งที่กำลังจะกลายเป็นที่ทำการของสถานทูตจีนในเร็วๆนี้ แต่ว่าตอนนี้สถานการณ์เปลี่ยนไปแล้วครับไหนจะไม่มีสถานทูตคอยเป็น safe zone ให้แล้วไหนจะการกวาดล้างอิทธิพลของคนอเมริกันในคิวบาไหนจะหน่วยข่าวกรองอันใหม่ของคิวบาที่พยายามไล่กวาดล้างสายลับต่างชาติในประเทศภารกิจในคิวบามันอันตรายครับไม่มีเจ้าหน้าที่ ซี ไอ เอ สติดีที่ไหนเขาอยากมาทำกัน ยกเว้นนายเดวิดคริสครับ พระเอกของเรื่องเราเดวิดเป็นผู้เชี่ยวชาญจากแผนกที่ชื่อว่า ที เอส ดี ครับหรือว่า Technician Service Division เขาเป็นคนที่ออกแบบไอ้เครื่องสอดแนมอันนี้นี่แหละให้กับ ซี ไอ เอ เดวิดเป็น technician ครับไม่ใช่เจ้าหน้าที่ปฏิบัติการแต่ด้วยความที่ไอ้ภารกิจอันเนี้ยมันคือการติดตั้งเครื่องสอดแนมที่เขาเป็นคนออกแบบเองกับมือเพราะฉะนั้นภารกิจนี้เหมาะกับเขาที่สุดครับ เดวิดก็เลยอาสารับงานที่ไม่มีใครอยากทำนี่นี่ถือเป็นโอกาสอันดีครับที่เขาจะได้เติบโตในหน้าที่การงานเดวิดก็บินไปคิวบาครับพร้อมกับเจ้าหน้าที่ technician อีกสองคนที่ชื่อว่าแอนเดอร์สันกับชูสมินสกี้ ทีนี้ครับการที่สายลับจะแฝงตัวเข้าไปทำภารกิจในประเทศอื่นเนี่ยเขาก็ต้องเข้าไปแบบเนียนๆเนาะฉากหน้าและตัวตนปลอมๆของสามคนนี้ครับเขาคือนักท่องเที่ยวชาวอเมริกันอาชีพ engineer ที่กำลังวางแผนมาพักร้อนและก็เที่ยวอย่างสนุกสนานในคิวบาครับเขาเป็นนักท่องเที่ยวชาวอเมริกันที่กำลังมาเที่ยวในประเทศที่กำลังกวาดล้างอิทธิพลของคนอเมริกันและก็กำลังสงสัยทุกคนว่าเป็นสายลับต่างชาติพอเดวิดและผองเพื่อนมาถึงฮาวาน่าครับปรากฏว่าภารกิจสอดแนมว่าที่สถานทูตจีนยกเลิกครับสามคนได้ภารกิจใหม่งานของเขาคือเข้าไปติดตั้งเครื่องสอดแนมในอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งครับที่สายของ ซี ไอ เอ เตรียมไว้ให้ห้องชั้นบนของห้องที่เขาจะดักฟังครับคือสถานีวิทยุของพวกคอมมิวนิสต์จีน ซี ไอ เอ อยากจะรู้ครับว่าพวกจีนวางแผนจะเอาพรอพากันดาอะไรมาล้างสมองคนที่นี่ระหว่างเดวิดกับผองเพื่อนกำลังเจาะผนังปีนฝ้าแปะเครื่องดักฟังกันอยู่ครับ ตำรวจคิวบา open up เจ้าหน้าที่คิวบาอาวุธครบมือครับชาร์จเข้ามารวบสามคนนี้แบบเครื่องสอดแนมคามือครับทั้งสามคนโดนลากไปหน่วยข่าวกรองครับแล้วก็โดนสอบปากคำฝั่งนั้นสงสัยว่าไอ้สามคนเนี้ยน่าจะเป็น ซี ไอ เอ แน่นอนนะนะ ซี ไอ เอ เขาเป็น professional ครับถ้าเขาโดนจับได้ทั้งทีเขาก็ต้องสารภาพให้เหมือนกัน เดวิดและพวกครับก็สารภาพตามที่เขาเตรียมกันมา ว่าพวกเขาเป็นแค่นักท่องเที่ยวชาวอเมริกันธรรมดาธรรมดาที่แวะมาเที่ยวในประเทศที่สวยงามของพวกคุณ ระหว่างเที่ยวกันไปเที่ยวกันมาเอ่อช้อปปิ้งเยอะไปหน่อย พวกเขาเกิดช็อตขึ้นมาครับ เขาอยากจะรับ job หาเงินด่วนกันซะหน่อย ตอนนั้นเองครับเป็นตอนที่พวกเขาดันบังเอิญไปเจอคนจากสถานทูตอเมริกา เจ้าหน้าที่จากสถานทูตอเมริกาคนนั้นครับก็เสนองานให้พวกเขาครับเป็นงานติดตั้งอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อะไรสักอย่างในอพาร์ตเมนต์ห้องห้องหนึ่ง ด้วยความที่ สาม คนนี้เขาเป็น engineer อยู่แล้วครับ เขามีความรู้เรื่องพวกนี้ดี และเขาก็กำลังร้อนเงินกันอยู่พอดี เขาก็เลยตอบตกลงรับงานนี้กัน พวกเขาเป็นแค่นักท่องเที่ยวธรรมดาธรรมดาที่ดันไปรับงานจากคนแปลกหน้า แล้วก็ดันไปอยู่ผิดที่ผิดเวลา แค่นั้นเอง ทีนี้ตัดภาพกลับมาที่สำนักงานใหญ่ ซี ไอ เอ ครับผอ ซี ไอ เอ ตีนก่ายหน้าผากแล้วครับตอนนี้ ไอคนที่โดนรวบไปดันเป็นใครไม่เป็นครับ ดันเป็นได้เดวิด เดวิดเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงของ ซี ไอ เอ ครับ ในหัวเขามีข้อมูลลับสุดยอดหลายอย่าง เดวิดเป็นผู้คิดค้นเทคโนโลยีสอดแนมที่ล้ำสมัยที่สุดและตัวล่าสุดของ ซี ไอ เอ ในหัวของเดวิดครับมีข้อมูลภารกิจสอดแนมของ ซี ไอ เอ แทบจะทั่วทุกมุมโลก ไหนจะข้อมูลปฏิบัติการลับที่ ซี ไอ เอ กำลังจะบุกคิวบาในเร็วๆนี้กำลังจะก่อปฏิวัติซ้อนล้มแคสโตร แล้วก็ยัดผู้นำหุ่นเชิดคนใหม่ของตัวเองกลับเข้าไปนั่งในตำแหน่ง ถ้าเกิดว่าไอ้สามคนนี้โดนจับได้ว่าเป็น ซี ไอ เอ แล้วก็ข้อมูลภารกิจสอดแนมและเทคโนโลยีสอดแนมล้ำสมัยที่สุดของ ซี ไอ เอ ก็จะตกไปอยู่ในมือของโซเวียต แผนบุกคิวบาของ ซี ไอ เอ ก็จะไปถึงหูของแคสโตร ซี ไอ เอ ต้องรีบทำอะไรสักอย่างครับ ไม่ให้ไอ้สามคนนี้โดนจับได้ ก่อนอื่นเลยคือไอ้สามคนนี้เขาบินไปฮาวาน่าด้วยตัวตนปลอมๆ ชื่อปลอมประวัติที่อยู่ปลอมที่ทำงานปลอมพาสปอร์ตปลอม แต่ว่าไอ้ของปลอมที่ว่าเนี่ยเขาไม่ได้เตรียมไว้ครับ ถ้าเกิดว่าหน่วยข่าวกรองของคิวบาเกิดไปเช็คตามที่อยู่ แล้วไม่มีคนชื่อนี้อยู่ที่นี่ เกิดไปถามเพื่อนบ้าน และเพื่อนบ้านไม่เคยมีใครเห็นคนพวกนี้ เกิดไปเช็คที่ทำงาน แล้วที่ทำงานไม่มีพนักงานชื่อนี้อยู่ ไอ้สามคนนี้จะแตกทันทีครับ ซี ไอ เอ ก็เลยรีบส่งคนไปยัดครับ ยัดเพื่อนบ้านปลอม ยัดครอบครัวปลอมๆเข้าไป ติดต่อไปตามบริษัทต่างๆ ใส่ชื่อไอ้สามคนนี้เข้าไปเป็นพนักงานเก่า พนักงานปัจจุบัน แล้วก็สร้างประวัติการใช้ชีวิตย้อนหลังปลอมๆของไอ้สามคนนี้ขึ้นมาใหม่หมด เพื่อให้ตัวตนปลอมๆอันเนี้ยดูสมจริงที่สุด โชคดีครับว่าหน่วย จี ทู ของคิวบาเนี่ยเป็นหน่วยข่าวกรองน้องใหม่ครับ เขาไม่ได้คิดอะไรละเอียดลึกซึ้งระดับที่ ซี ไอ เอ กังวลตลอดการสอบสวนครับ เขาใช้วิธีการสอบสวนด้วยการอ่านคู่มือสอบสวนของ เค จี บี แต่ว่าวิธีไหนที่มันดูโหดร้ายเกินไป หรือว่าคนสอบสวนไม่อยากใช้ไม่ชอบ เขาก็จะข้ามข้ามมันไป หลังจากการสอบสวนตลอดหนึ่งเดือนเต็มๆครับ พวกคิวบาก็โอเค เชื่อกันแหละว่าไอ้สามคนเนี้ยมันเป็นแค่นักท่องเที่ยวดวงซวยที่ด้านไปอยู่ผิดที่ผิดเวลาจริงๆแต่ถึงอย่างนั้นครับการที่นักท่องเที่ยวดันไปรับงานจารกรรมจากเจ้าหน้าที่สถานทูตอเมริกาก็ถือว่ามีความผิดอยู่ดีนั่นแหละ เดวิดและพวกก็โดนลากไปขึ้นศาลทหารครับอัยการทางฝั่งคิวบาสั่งฟ้องให้จำคุกสามสิบปีหลังการไต่สวนครับคนจากสถานกงสุลสหรัฐแวะมาคุยกับสามคนนี้เขาบอกว่าพวกคุณทำได้ดีมากดีแล้วที่ฉากบังหน้าของพวกคุณยังไม่แตกเราจะพยายามช่วยพวกคุณอย่างเต็มที่ไว้เจอกันใหม่การไต่สวนครั้งหน้าประโยคปักแฟลกหายนะแบบนี้ครับพวกประโยคที่ว่าไว้เจอกันใหม่ไว้ไปเที่ยวที่นี่กันนะ มันมักจะจบด้วยการที่ไม่ได้เจอกันอีกเลยหรือไม่ก็ถ้าเป็นแฟนกันก็คือเลิกกัน ไม่ได้ไป อันนี้ก็เหมือนกันครับ หลังจากนั้นไม่กี่วันครับอเมริกาตัดความสัมพันธ์ทางการทูตกับคิวบาปิดสถานทูตแล้วก็ยกคนของตัวเองกลับหมดพอไม่มีตัวแทนจากฝั่งอเมริกามาช่วยไอ้สามคนนี้ในห้องไต่สวนแล้วศาลก็เลยสั่งจำคุกไอ้สามคนนี้สิบปีในคุกที่ชื่อว่าเพซิดิโอเมเดโล ที่นี่ครับคืออัลคาทาสแห่งคิวบาที่นี่คือบ้านของนักโทษกว่า สี่พันห้าร้อย ชีวิตที่มาจากหลากหลายอาชีพครับไม่ว่าจะเป็นนักโทษการเมืองนักข่าวนักธุรกิจอดีตทหารไม่ก็กลุ่มต่อต้าน ใครก็ตามครับที่ขัดหูขัดตาแคสโตรจะถูกเอามายัดรวมกันที่นี่ คุกที่นี่ครับเป็นอาคารทรงกระบอกตรงกลางมีป้อมผู้คุมที่สามารถมองได้รอบคุกแบบสามร้อยหกสิบองศาและในคุกไม่มีลูกกรงครับทุกคนสามารถเดินไปไหนมาไหนได้อย่างอิสระ ที่นี่คือบ้านใหม่ของเดวิดและพวกตลอดสิบปีนับจากนี้ตัดภาพกลับมาที่ ซี ไอ เอ ครับผอ. ซี ไอ เอ ตีนไก่หน้าผากทั้งสองข้างแล้วตอนนี้เขาจะพาไอ้สามคนนี้ออกมายังไงดีถ้าเกิดว่าเขาส่งหน่วยติดอาวุธบุกเข้าไปแล้วเกิดว่าภารกิจล้มเหลวเกิดพลาดขึ้นมาพวกคิวบาจะรู้ทันทีครับว่าในคุกอันเนี้ยมีบุคคลสำคัญที่ทางอเมริกาต้องการตัวงั้นทางเลือกที่สองครับถ้าเขาส่งคนของตัวเองเข้าไปไม่ได้งั้นเขาเอาซอสละกัน ซี ไอ เอ ก็ติดต่อไปหาพวกมาเฟียครับขอให้พาคนแหกคุกให้หน่อยพวกมาเฟียที่ต้องทิ้งทุกอย่างแล้วก็หนีตายออกมาจากคิวบาเพราะการปฏิวัติของแคสโตร ไม่เอาด้วยครับเขากลัวกันจนหางจุกตูดแล้วส่งคนอเมริกันเข้าไปก็ไม่ได้พวกมาเฟียก็ไม่เอาด้วยตอนนี้เขาเหลือ option อะไรบ้างล่ะ option สุดท้ายครับคือปฏิบัติการลับที่เดวิดกำลังรอให้เกิดขึ้นอยู่ นี่คือภารกิจที่ ซี ไอ เอ จะต้องก่อปฏิวัติซ้อนครับล้มแคสโตรแล้วก็ยัดหุ่นเชิดของอเมริกากลับไปนั่งตำแหน่งผู้นำพออำนาจกลับมาอยู่ในมือของเขาอีกครั้งเขาจะทำอะไรก็ได้ละ แล้ว ซี ไอ เอ จะเอาคนที่ไหนมาก่อปฏิวัติล่ะ หลังการปฏิวัติของแคสโตรครับ พวกกลุ่มต่อต้าน พวกคนที่เขาไม่เห็นด้วย แห่กันลี้ภัยไปไมอามี่ครับ ซี ไอ เอ ก็ไปเกณฑ์คนพวกนี้มา แล้วก็ฝึกการสู้รบให้กับกลุ่มกบฏกลุ่มต่อต้านพวกนี้ แผนการคือกลุ่มกบฏที่ถูก train โดย ซี ไอ เอ พวกนี้ก็จะบุกเข้าไปทางเรือ โดยที่เครื่องบินรบของอเมริกาที่เขาจะ paint สีให้เหมือนเครื่องบินรบของคิวบาเนี่ยจะบินเข้าไปทิ้งระเบิดทำลายอาวุธหนักให้ แล้วก็เปิดทางให้กลุ่มกบฏเนี่ยเข้าไปยึดเมืองล้มแคสโตร เวลาก็ผ่านไปสี่เดือนครับ คืนนั้นก็เป็นคืนที่เงียบสงบคืนหนึ่งเหมือนทุกคืน นักโทษทุกคนที่กำลังหลับปุ๋ยกันอยู่ต้องตกกระจายตื่นครับ จากเสียงปืน เสียงระเบิด เสียงเครื่องบินรบที่ดังมาจากไกลๆ พวกนักโทษเฮกันลั่นคุกครับ การปฏิวัติเกิดขึ้นแล้ว ตัดภาพไปที่บ้านของท่านผู้นำครับฟิเดล แคสโตรครับ เขาได้รับแจ้งว่ามีเครื่องบินรบของอเมริกาที่พยายามจะ paint สีให้เหมือนเครื่องบินรบคิวบา แต่ดัน paint ไม่เนียนเนี่ย บุกเข้ามาที่อ่าวที่ชื่อว่า Bay of Pigs แคสโตรรู้อยู่แล้วครับว่าพวกอเมริกาเนี่ยไม่กล้าสู้เขาเองหรอก คงจะไปเป่าหูพวกกลุ่มกบฏพวกกลุ่มต่อต้านที่หนีไปก่อนหน้านี้ให้กลับมากู้ชาติกัน แถมวันนี้โชคดันเข้าข้างแคสโตรครับ พวกอเมริกาพวก ซี ไอ เอ ดันเลือกที่จะบุกที่อ่าวที่ชื่อว่า Bay of Pigs แคสโตรรู้จักทำเลตรงนี้ดีครับ เขาไปตกปลาตรงนี้อยู่บ่อยๆ แคสโตรก็ส่งทหารไปประจำการครับ เตรียมล้อมพวกกลุ่มกบฏ พอเครื่องบินของอเมริกามาถึงหวังจะทิ้งระเบิดทำลายอาวุธหนัก ดันทิ้งไม่โดน พอพวกกลุ่มกบฏที่นั่งเรือเข้ามา แต่ไม่รู้จักทำเลนี้ดี ดันหลง แล้วก็กระจายตัวกันมั่วซั่วไปหมด สุดท้ายพวกกลุ่มต่อต้านพวกกลุ่มกบฏ หนึ่งพัน กว่าคนครับที่หนีไปฝึกวิทยายุทธกับ ซี ไอ เอ มา ยังไม่ทันได้เริ่มทำอะไรเลย โดนทหารคิวบารวบหมด แผนบุกคิวบาล้มเหลวครับ แต่เท่านั้นยังไม่พอ มันด้านบังเอิญมีสถานีวิทยุแห่งหนึ่งครับที่เขาตั้งอยู่แถวนั้น และเขาก็รายการสถานการณ์ทุกอย่างตั้งแต่ต้นจนจบ มีการพูดถึงเครื่องบินรบของอเมริกาที่พยายามเพ้นสีให้เหมือนเครื่องบินรบของคิวบา บินบุกเข้ามาพร้อมกับพวกกลุ่มกบฏ รายการวิทยุอันนี้ออกอากาศไปทั่วประเทศครับ เช้าวันถัดมาครับ หนังสือพิมพ์ทั่วโลกลงข่าวว่าอเมริกาอยู่เบื้องหลังการบุกรุกคิวบาในครั้งนี้ พร้อมกับหลักฐานที่เป็นภาพถ่ายเครื่องบินรบของอเมริกาแบบชัดเจน ทีนี้ครับ ด้วยความที่คุกที่ชื่อว่าเพซิดิโอเมเดโลที่พวกเดวิดโดนขังอยู่เนี่ย มันอยู่ไม่ไกลจากกลุ่มที่พวกกบฏบุกครับ แคสโตรก็รู้ได้ทันทีครับว่าคุกอันเนี้ยอาจจะเป็นเป้าหมายของการบุกครั้งนี้ก็ได้ บางทีเป้าหมายอาจจะเป็นการปลดปล่อยพวกนักโทษการเมืองที่อยู่ฝั่งตรงข้ามเขา หรือว่าบางทีอาจจะมีคนสำคัญที่ทางอเมริกาต้องการตัว เอาเป็นว่าตอนนี้แคสโตรรู้เลยครับว่าในคุกของเขามีของดี ของที่พวกอเมริกาต้องการ แล้วเขาจะทำยังไงกับของที่พวกอเมริกาต้องการล่ะ บึ้มทิ้งแม่งครับ ไม่กี่วันหลังการปฏิวัติล้มเหลวครับ พวกผู้คุมกับทหารก็แห่กันขนกล่องที่บนฝาเนี่ยเขียนว่า ที เอ็น ที ตัวเบ้อเริ่ม เอามายัดรวมกันไว้ในอุโมงค์ใต้คุก ระเบิด ที เอ็น ที ห้า ตันครับที่พร้อมจะบึ้มคุกนี้ได้ทุกเมื่อ ถูกเชื่อมเข้ากับรีโมทที่อยู่ในมือของแคสโตร นี่เป็นหลักประกันครับ ไม่ให้พวกอเมริกาพยายามบุกคิวบาเป็นครั้งที่สอง ตัดภาพกลับมาในคุกครับ ระหว่างที่ทุกคนในคุกกำลังแตกตื่น พวกเรากำลังจะตายกันหมด เริ่มมีการรวมกลุ่มกันของเหล่าผู้กล้าครับ ที่เขาจะไปปลดชนวนระเบิด มีอดีตทหารอากาศคิวบาท่านหนึ่งครับ ชื่อว่ากัปตันไมโล เขาตั้งตัวเองขึ้นมาเป็นหัวหน้า และกัปตันไมโลก็ประกาศตามหาเหล่าผู้มีความสามารถครับ ที่จะมาช่วยเขาปลดชนวนระเบิดนี้ เดวิดและผองเพื่อนจะเอายังไงล่ะทีนี้ ถ้าเกิดว่าพวกเขาเอาด้วย และเกิดความแตกขึ้นมาว่าพวกเขาเป็น ซี ไอ เอ ทั้งสามคนก็จะซวยกันหมด แต่ถ้าเกิดว่าพวกเขาไม่เอาด้วย ปล่อยให้พวกคนที่ไม่มีความรู้ที่ไหนไม่รู้ที่อยากทำตัวเป็นฮีโร่ไปปลดชนวนระเบิด เดี๋ยวก็ได้บึ้มตายกันหมดทั้งคุกพอดี สามคนก็เลยตัดสินใจ เอาวะ เอาด้วยละกัน ทีนี้เหล่าผู้มีความสามารถเขาก็มาคุยกันครับ ตอนนี้เขารู้แล้วว่าระเบิดอยู่ที่อุโมงค์ชั้นใต้ดินของคุก คำถามคือเขาจะลงไปในอุโมงค์นั้นได้ยังไงล่ะ คนของกัปตันไมโลคนหนึ่งครับ บอกว่าที่ห้องน้ำชั้นหนึ่งมีรูเล็กๆรูหนึ่งที่เชื่อมลงไปถึงอุโมงค์ชั้นใต้ดินตรงนั้นพอดี พวกผู้มีความสามารถทั้งหลายครับ ก็เริ่มสร้างค้อนขึ้นมาจากของที่มีในคุกนั่นแหละ แล้วก็เริ่มทุบกำแพงกัน ตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น ระหว่างการทุบครับ ก็จะมีเสียงคอรัสของเหล่านักโทษคนอื่นๆครับ ที่คอยตะโกนแหกปากโวยวายเคาะหม้อไหกระมัง คอยช่วยกลบเสียงทุบกำแพงให้ ไม่กี่วันครับ ช่องเล็กๆที่เชื่อมไปถึงอุโมงค์ชั้นใต้ดินก็เสร็จ แต่ด้วยความที่ช่องอันเนี้ยมันเล็กมาก และมันก็ใหญ่ไปกว่านี้ไม่ได้ละ เขาต้องส่งคนตัวเล็กที่สุดลงไปสำรวจ หลังจากเฝ้าดูพฤติกรรมผู้คุมอยู่พักใหญ่ครับ เขาได้ข้อสรุปกันว่าช่วงเวลาพักเที่ยงครับ เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดที่ไม่มีผู้คุมอยู่ในอุโมงค์อันนี้ เขามีเวลาสำรวจอุโมงค์แค่ สิบห้า นาทีครับ กัปตันไมโลก็ส่งคนตัวเล็กที่สุดในคุกครับ ลงไปสำรวจเป็นหน่วยลาดตระเวน หน่วยลาดตระเวนก็มุดรูลงไปครับ แล้วก็กลับมาพร้อมกับข่าวดี และก็ข่าวร้าย ข่าวดีคือเขาเจอระเบิดแล้ว ข่าวร้ายคือมันมีตัวจุดชนวน สอง อัน ตัวจุดชนวนอันแรกเชื่อมกับรีโมทในมือของแคสโตร ส่วนอีกอันนึงเป็น fail-safe ที่เชื่อมไปถึงป้อมผู้คุมที่อยู่อีกตึกหนึ่ง เขาต้องปลดชนวนระเบิดทั้งสองอันครับ แล้วก็ต้องปลดให้เนียนด้วย วันถัดมาครับ หน่วยลาดตระเวนก็มุดลงไปในรูอีกรอบ แล้วก็กลับมาพร้อมกับตัวอย่างระเบิด ที เอ็น ที สายไฟ แล้วก็ตัวจุดชนวน ต่อจากนี้คืองานของเดวิดแล้วครับ เขาจะต้องหาวิธีปลดชนวนระเบิดอันนี้ยังไงก็ได้ ให้ในสายไฟเนี่ยยังมีไฟเลี้ยงอยู่ เวลาผู้คุมกลับมาเช็คครับ จะได้ดูเหมือนไม่มีอะไรผิดปกติ ระหว่างเดวิดกำลังยุ่งวุ่นวายอยู่กับการหาวิธีปลดชนวนระเบิดครับ เจ้าหน้าที่ ซี ไอ เอ อีกสองคนครับ แอนเดอร์สันกับชูมินสกี้ก็ต้องเตรียมรับมือกับแผนการถัดไปครับ ต่อให้พวกเขาจะปลดชนวนระเบิดนี้ได้สำเร็จก็ตาม ถ้าเกิดว่าแคสโตรหรือว่าผู้คุมคนอื่นดันกดระเบิดขึ้นมา แล้วคุกมันดันไม่บึ้ม เขาก็จะส่งทหารพร้อมอาวุธบุกเข้ามาจัดการทุกคนในนี้อยู่ดี เพราะฉะนั้นครับนักโทษทุกคนต้องมีอาวุธไว้ป้องกันตัวครับแล้วเขาจะไปหาอุปกรณ์ที่ไหนมาทำอาวุธกันล่ะ ก็ ที เอ็น ที ที่อยู่ชั้นใต้ดินไง เราผู้มีความสามารถแต่ละคนในทีมครับที่มีความเชี่ยวชาญแตกต่างกันไป ก็เริ่มทำงานครับ ชูมินสกี้เขาก็เริ่มสอนนักโทษคนอื่นๆทำระเบิดมือครับ โดยการเอากระป๋องนมข้นหวาน ตะปู แล้วก็ ที เอ็น ที มายำรวมกัน นักเคมีในทีมครับ เขาก็เอาเศษผลไม้ไปหมัก ต้ม กลั่น แล้วก็เล่นแร่แปรธาตุอีท่าไหนไม่รู้ จนได้ออกมาเป็นระเบิดขวดโมโลตอฟแอนเดอร์สันก็วาดแผนผังของคุกครับที่หน่วยสอดแนมมุดลงไปสำรวจมา แล้วก็ส่งออกไปให้ตึกนักโทษตึกอื่นๆ แดนอื่นๆ ผ่านเครือข่ายกลุ่มต่อต้านในคุก ทีนี้กลับมาที่เดวิดครับ เขาหาวิธีปลดชนวนระเบิดได้ละ แต่ปัญหาคือเดวิดมุดรูเข้าไปปลดชนวนระเบิดเองไม่ได้ รูมันเล็กเกินไป เขาจะต้องฝากชะตากรรมของทุกคนในคุกไว้ในมือของหน่วยสอดแนม ที่จะต้องเป็นคนมุดรูเข้าไปปลดระเบิดในอุโมงค์มืดๆอันนี้แต่ถึงอย่างนั้นครับ การปลดชนวนระเบิดก็สำเร็จไปได้ด้วยดี วิธีการปลดระเบิดก็ถูกส่งไปตามเครือข่ายกลุ่มต่อต้านครับ ไปให้ตึกอื่นๆ ถ้าเกิดว่ามีตึกไหนเกิดปลดระเบิดพลาดและเกิดบึ้มขึ้นมา ทุกคนจะซวยกันหมด ข่าวก็ค่อยๆกลับมาทีละอันครับ ว่าทุกตึกปลดชนวนระเบิดได้สำเร็จ ทีนี้เราตัดภาพกลับมาที่อเมริกาครับ แผนยึดประเทศล้มคณะปฏิวัติที่อเมริกาอยู่เบื้องหลังรู้กันไปทั่วโลกแล้ว ความพยายามเก็บแคสโตรกว่าร้อยครั้งของ ซี ไอ เอ ก็เหลวไม่เป็นท่า นี่เป็นความขายหน้าระดับประเทศครับ ที่ประธานาธิบดีต้องมาตั้งตามล้างตามเช็ด จอห์น เอฟ เคนเนดีครับ เขาก็ต้องกู้หน้าประเทศของตัวเองคืน อย่างน้อยๆ เขาต้องช่วยพวกกลุ่มต่อต้านที่โดนจับไปเนี่ยกลับมาให้ได้ อเมริกาก็เลยหันไปใช้การ์ดการทูตแทนครับ นักกฎหมายคนหนึ่งครับที่ชื่อว่าเจมส์โดโนวาน เขาเพิ่งกลับมาจากการไปเจรจาแลกตัวนักโทษ ระหว่างนักบินอเมริกากับสายลับโซเวียต งานเก่าเขาเพิ่งเสร็จไป งานใหม่งอกมาละ เคนเนดีอยากให้โดโนวานไปเจรจากับคิวบา ขอนักโทษที่โดนจับไปพันกว่าคนคืน พร้อมกับนักโทษชาวอเมริกันที่โดนจับไว้ในคิวบาก่อนหน้านี้โดโนวานก็บินตรงจากนิวยอร์กไปฮาวาน่าอยู่หลายครั้งครับ จากการที่โดโนวานศึกษาพฤติกรรมของแคสโตรเนี่ย เขาคิดว่ามันจำเป็นครับ ที่เขาจะต้องสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจ ความสนิทสนมกันระหว่างทั้งสองฝ่ายก่อน การเจรจาถึงจะมีโอกาสสำเร็จ โดโนวานก็ใช้เวลาอยู่หลายอาทิตย์ครับ ไปกับการผูกมิตรกับผู้นำคิวบา ทั้งสองคนก็เริ่มสนิทกันมากขึ้นครับ เริ่มออก road trip ด้วยกัน เริ่มไปตกปลาด้วยกันทุกอย่างกำลังไปได้สวยครับ และเวลาทุกอย่างมันกำลังไปได้สวยเนี่ยแหละครับที่มันจะต้องมีเรื่องขึ้นมา เกิดวิกฤตการณ์คิวบาครับ คืออยู่มาวันหนึ่งครับความสัมพันธ์ระหว่างโซเวียตกับคิวบาดูเหมือนจะเริ่มเหินห่างกันคิวบาเริ่มหันไปจับมือกับพวกจีนซึ่งตอนนั้นครับจีนกับโซเวียตเริ่มไม่ถูกกันละ พี่ใหญ่โซเวียตครับเขาก็เลยต้องโชว์สปิริตเอาใจคิวบาซะหน่อยเขาต้องการจะยืนยันกับคิวบาว่าความสัมพันธ์ระหว่างเรายังดีไม่ห่างเหินนะโซเวียตก็เอาหัวรบนิวเคลียร์มาแปะไว้ในคิวบาครับแล้วก็หันหน้าไปทางอเมริกา ด้วยระยะห่างระหว่างคิวบากับอเมริกาที่โคตรจะใกล้กันเลยครับ โซเวียตสามารถบึ้มเมืองใหญ่ๆทั่วอเมริกาในเวลาแค่ไม่กี่นาทีนี่เป็นการตอบโต้อเมริกาครับที่ก่อนหน้านี้เอานิวเคลียร์ไปแปะไว้ในอิตาลีแล้วก็ตุรกีที่ติดกับสหภาพโซเวียต แถมเป็นการขู่อเมริกาครับโทษฐานที่อเมริกาพยายามบุกคิวบาน้องรักของโซเวียต นี่คือช่วงเวลาที่ทั่วโลกจับตาดูครับว่าไอ้สองชาติบ้าอำนาจนี่มันจะเอายังไงกันต่อประธานาธิบดีสองชาติก็มาเจรจากันครับเคนเนดีกับครูเชฟครับเขาตัดสินใจ ถอยกันคนละก้าวละกัน อเมริกาจะเอานิวเคลียร์ออกจากตุรกีให้แล้วก็สัญญาว่าจะไม่บุกคิวบาอีกในขณะที่สหภาพโซเวียตก็จะถอนนิวเคลียร์ออกจากคิวบา พอสถานการณ์ทุกอย่างดูเหมือนจะเย็นลงครับโดโนวานก็กลับมาเจรจากับแคสโตรต่อเขารู้ว่าสิ่งที่แคสโตรต้องการที่สุดเนี่ยไม่ใช่อำนาจในการต่อรองกับอเมริกาหรอกแต่คือการฟื้นฟูประเทศและทำให้คุณภาพชีวิตของประชาชนของเขาเนี่ยดีขึ้น โดโนวานก็เลยเข้าประเด็นเลยครับเขาขอเจรจาแลกกลุ่มต่อต้านที่โดนจับไปพันกว่าคนก่อนหน้านี้คืนพร้อมกับขอให้ครอบครัวของคนพวกนั้นสามารถย้ายตามไปอเมริกาได้ด้วยแล้วก็ขอคนอเมริกันที่โดนขังอยู่ในคุกคิวบาก่อนหน้านี้คืน ทั้งหมดนี้ครับแลกกับความช่วยเหลือต่างๆจากสหรัฐครับไม่ว่าจะเป็นยารักษาโรคและอาหารเด็กมูลค่า ห้าสิบสาม ล้านดอลลาร์อาหารอีก หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ตันจากกระทรวงเกษตรของสหรัฐแล้วก็เงินอีก สองจุดเก้า ล้านดอลลาร์จากการระดมทุนแล้วก็องค์กรการกุศลต่างๆแคสโตรตอบตกลงครับเดวิดและผองเพื่อนพร้อมกับนักโทษอีกพันกว่าคนก็เลยได้กลับบ้าน พอทั้งสามคนมาถึงอเมริกาครับแทนที่จะได้รับการต้อนรับแบบอบอุ่น ไม่ครับเขาโดน ซี ไอ เอ รวบแล้วก็ลากไปสอบครับ ซี ไอ เอ สงสัยครับว่าไอ้สามคนเนี้ยมันรอดมาได้ยังไงโดยที่ความไม่แตกบางทีไอ้สามคนนี้อาจจะแปรพักอาจจะย้ายข้างแล้วก็กลายเป็นสายลับสองหน้าไปแล้วก็ได้บางทีไอ้สามคนนี้อาจจะโดนพวกโซเวียตล้างสมองไปแล้วหลังจากโดนสอบอยู่พักใหญ่ครับสุดท้าย ซี ไอ เอ ก็ยอมเชื่อว่าไอ้สามคนเนี้ยเออมึงเก่งสามคนได้รับเหรียญกล้าหาญครับชูมินสกี้กับแอนเดอร์สันผันตัวจาก technician ไปเป็นเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการของ ซี ไอ เอ แบบเต็มตัวในขณะที่เดวิดก็กลับไปทำงานในห้องแลบของเขาต่อ ก็นั่นแหละครับเรื่องราวภารกิจพาเจ้าหน้าที่ ซี ไอ เอ กลับบ้าน